โอ้ยโอ้ยโอ้ย scatter 2อันแล้ว มาดูกันครับว่าผมจะได้กี่อันเอา3อันเรียบร้อย
คำเตือน การลุ้นและการเสี่ยงดวงมีความเสี่ยง โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม Let's go!
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับค่ายPG Slot อีกแล้วนะครับ ก็คือพอดีผมไปเจอเกมนี้มา มันน่าเล่น ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาเล่นกัน มันคือเกมไพ่นกกระจอก เป็นรูปแบบสล็อต ก็เห็นว่าเอ้ย น่าสนใจว่ะ ก็เลยอยากเล่นให้ดูครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผมสำคัญเลยนะ นิดหนึ่งโฆษณาก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมชอบอ่านคอมเมนต์ครับ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย พูดได้เลยครับผม อ่ะ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ขออนุญาตพูดนิดนึง ถ้าหากว่าได้ประมาณ 30-40% แล้วจากทุนนะ คุณพยายามลงน้อยๆครับ ไม่ต้องลงเยอะก็ได้ ลงน้อยๆสักประมาณ300 ผมอยู่ที่ประมาณ300 บาท แล้วแต่ถ้าใครทุนหนากว่านี้ก็เพิ่มได้ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าดูว่าถึง 30 ถึง 40 50 60% แล้วแต่เราที่กำหนดไว้ พอได้ปุ๊บก็หยุดครับ ก็เลิก แล้วก็ไปพัก หรือถ้าเจอจังหวะที่แบบกดแล้วแบบเฮ้ยมันแปลกๆมันไม่ได้ทันที ให้หยุดนะครับ ถ้าเล่นได้แล้วหยุดเล่นเสียแล้วหยุด ผมบอกเลย นั่นนะครับ คุณคือผู้ชนะแล้ว ยังไงนะครับ ฝากไว้ด้วย ถ้าอยากเล่นนะครับ ทักไลน์มานะ ในไลน์แอดครับ พิมพ์ @13ET ครับผม มา เรามาลองดูเกมนี้กันก่อน ถ้าถามว่าเล่นยังไง ผมบอกตรงๆนะ
可以看到你的牌了哦。
ผมยังไม่รู้ครับ แต่ก็คิดว่าเอ้ย เดี๋ยวนะมันมีสัญลักษณ์คูณ1คูณ 2คูณ 3คูณ 5ผมว่าตรงเนี้ยต้องเป็นโบนัสคูณ
快点吧，我等的花都谢了。
step แน่เลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มาเล่นกัน เฮ้ยชอบอ่ะ
八万。
เสียงแบบ <laughs> หลงอะ
全中！
บ๊ะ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 หมดแล้วเหรอ อะไรอ่ะ นี่คือ อ๋อ scatter ครับตัวนี้ ตัวนี้คือ scatter นะครับ แล้วตัวนี้น่าจะมีอะไร ตัวนี้
好歹让我吃一个嘛。
ไม่มีอะไรตัวนี้ ไม่มีอะไร
三筒。
โอ้
2倍
มันยังไม่ติด combo นะครับ เรามาดูครับ ผมจะติด combo เมื่อไหร่
二条。
2倍
八万。
3倍
จัดไป มาต่อ ไม่ขึ้น <laughs> แล้วสัญลักษณ์ไพ่นกกระจอกนะเยอะมาก บางทีอาจจะมองว่าเออก็คล้ายๆคล้ายๆกันเนี่ยแต่เยอะนะ
娃娃。
<laughs> สัญลักษณ์มันเยอะ เดี๋ยวดูก่อนใจเย็น
东园一点红。
ยังไม่ตัดสินได้ทั้งนั้นครับต้องลองดูก่อนเพราะว่ามันมีคูณ step เนี่ยคูณ combo คูณ combo เนี่ยแจ๋วตรงเนี้ย
五条。
มันต่างกันยังไง ลงมาก่อนเนาะ อันนี้3 4 5 6นี่ ก็เท่ากันนี่หว่าแสดงว่าอ๋อจะเป็น สัญลักษณ์ผ่านใช่ป่ะเป็น Y ผ่านอ๋อถ้าเป็นสีเขียวอ่ะถ้าทำได้ มันจะได้สัญลักษณ์ผ่านด้วยโอเค เนี่ยเราต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยมันจะสนุก
五条。
อันนี้ก็จะไม่ได้สัญลักษณ์ผ่านก็ไปก่อน
二条。
ก็ไปไม่มีสัญลักษณ์ผ่าน
二条。
นี่ได้สัญลักษณ์ผ่านนี่แจ๋วเลย ปึ๊บ <laughs> ไม่ขึ้น อันนี้เงียบเลย เน็ตหลุดปะเนี่ย
红中，
อื
五条。
บักเก้า มาดิครับ
红。二条。
มาอีกโอ้โห สวยว่ะ จังหวะมันต้องบอกคอมโบเมื่อกี้ครับโป๊ะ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 นี่ คูณหนึ่งใช่ไหมเอ้ยคูณสอง
二条。
อีกทีนึงจะได้คูณสามจะได้ไหมได้ไหม ไม่ได้
八万。
อ่ะคูณหนึ่งโอ้นี่ผ่านนี้สบาย สบายครับ
二条。
โป้งคูณสอง ได้ไหมโอ้ยคูณสาม
红。
ขอเป็นสัญลักษณ์นี่ ไม่ได้
东园一点红。
สองอันสองอันสองอันขออันหนึ่ง
椰汁儿。
ขออันเดียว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  scatter scatter
五条。
scatter มา scatter scatter มาครับขอครับขอครับขอขอขอ ขอขอ scatter ขอเหอะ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  โอ้ย อะไรตื่นเต้นทำไม โห
东园一点红。
โอ้
2倍。
一条。
2倍。
อืม อืม อุ้ยเงียบนานเงียบนาน
2倍。
二条。
อุ้ย ยัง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  ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมว่าตัวคูณเกมเนี้ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่มันจะมาเยอะตอนที่เราทำคอมโบได้ต่อเนื่อง1 2 3 4 ครั้ง มันจะได้คูณ1คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ 5เนี่ยครับมันสำคัญตรงนี้
东园一点红。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย scatter 2อันแล้ว มาดูกันครับว่าผมจะได้กี่อันเอา3อันเรียบร้อย มาแล้วครับผม free spin นี่แหละสิ่งที่รอ
2倍。
มังกรมาโอ้ย อ้าวเงียบเลยมังกร อ้าวสองแล้วนะ
五条。
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
4倍。
ปึ๊บ
6倍。2倍。
เงียบ มังกรมามังกรมาตรงกลางอุ้ยอุ้ยอ้าวเงียบเงียบ เงียบสามนะโอ้โหเสียเยอะมาก
三筒。
4倍。
ต้องยอมรับจริงๆครับ ว่าเสียไปเยอะจริงๆมายาวมายาว
二条。
มายาว กลับไปดิครับ บิ๊กวินครับผม โอ้ยอิ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วทุกคน mega win ครับผม อิ่มครับอิ่มเลยวันนี้อิ่มเลยต้อนรับสิ้นปีจริงๆครับอิ่มมาก มา
二条。
โอ้ย ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้ <laughs>
6倍。
ฟรีสปิน2ครับ
小三
โอ้
东园一点红。
ยังเยอะ ครับอีกหนึ่งครั้งสุดท้าย
东园一点红。四倍，
อุ้ย
6倍，
โอ้ย
10倍，2倍。
เอาครับครั้งสุดท้ายแล้วครับของจริงมาครับมาดูกัน เอาไม่ได้ <laughs> โอเคครับเรียบร้อย ก็ต้องบอกเลยครับว่า ดีใจ <laughs> ดีใจมากดีใจมากครับก็อย่างที่บอกครับถ้าได้ต้องเลิกซึ่งมันก็ได้ตามเกณฑ์ที่ผมคำนวณแล้วล่ะผมก็คิดว่าประมาณ 20-40% อยู่ประมาณนี้ ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบผมนะ
也些。
ได้ทุกรอบเลยนะเอาจริงนะตั้งแต่เล่นมานะได้มาตลอดเลย แล้ว ปลื้มขอบคุณค่าย PG สล็อตมาก ครับแตกสนุกเลย
大家小心，
โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาครับสนุกมาก
我进来了。
我是要快来打噻。
สนุกมากจริง โอเคครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ